พามาเก็บเห็ดยูคา โคกหนองนา รถไฟมาพอดีเลย รถไฟไปสายบนนะคะเนี่ย รถไฟไปสิ้นสุดสายบน พามาเก็บเห็ดโคกหนองนาของเรา เละ ฝนตกสองวัน นี่รอด้วย <laughs> พี่สาวเก็บ รอด้วยบ้านนี้ ตรงนี้อันหนึ่งสองอันสามอันเก็บไปยัง นี่ เนี่ย อ่ะ เออเก็บตรงนั้นแหละเก็บไป นั่นน่ะ นั่นน่ะ เนี่ย เออ เนี่ยอยู่ขาไหนโชว์หน่อย โชว์หน่อย โชว์หน้าหน่อย อ่ะเยอะ บางอันก็เขียวเนาะ บางอันก็ขาวนะนี่เนาะ
อือฮึ
อืมไหนไหนเอาตัวโชว์หน้า อืม ไป นี่ นี่เต็มเลยนี่ นี่เปิดตรงนี้ดูอย่างนี้
เสร็จแล้ว
นี่เต็มเลย นี่เต็มเลย เออ สวยนะ สวยน่ากำลังน่ากินนะ
ใช่ ไว้ต้มยำ
นี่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 
จะลงยังไงคะ
นี่มันก็มายืนตรงนี้สินี่ก็มายืนตรงนี้นี่
โอ้ไม่ได้หัวขมำ
ตรงนี้ด้วย ฮะ
หัวจะขมำ
เนี่ยกำลังน่ากินนะนี่เนาะ ที่ยายบ้านบ้านโน้นบ้านมะเกลือแกออกมาเก็บทุกวันนะเนาะ มีสีเขียวด้วยไม่ใช่หรอ
สีเขียวนั่นเห็ดฮะไอ้ครึ่ง
นี่นี่ตรงนี้สองอันนี้ นี่ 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 ไม่รู้จะเข้าทางไหนดี หวานหน่อย นี่นี่นี่ตรงนี้เต็มเลยหนึ่งสองสามนี่เนี่ยกองเต็มเลยเนี่ยเห็นไหมโอ้โหกบนะเต็มเลยตรงเนี้ยนี่ตรงนี้ด้วยนี่ช่างบอกหากินอีกแล้ว คนมีตังก็หากินกันอย่างนี้เอง หิวนี่นี่เต็มเลยแกงต้มยำแล้วนี่ใบมะขามหน้าบ้านเราอะเนาะต้มยำใส่อะไรวะ
ปลาหมดเลย
ปลาอะไรห่วงต้มยำเฉยๆก็ได้หรอ
ต้มแซ่บ
อืมอืมเต็มเลยนี่อันนี้แก่อย่างไหนดูนี่
ยัง
กำลังดีนี่นี่
ยิ่งดีถ้าคุณมีตังเก็บตรงไหนก็มีแต่ของกินก็มันเห็นเนาะ
นู่นนู่นสองอันตรงนู้นข้างบนมีอีกนั่นแก่ยัง
ไม่
ไหนดูสิ
ระดับเดียวกัน
นี่ไงนี่ขึ้นมานี่กองนี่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 สองกองตรงเนี้ยไหนให้ดูหน่อยอุ้ยสวยเลยเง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 ยเยอะสวย
เด็ดเอาไว้เป็นเชื้อเก่า
ไหนเงยไหนเอ็งเคลียร์ตรงนี้ดูสิพนอนทำให้ดูด้วยนะ ง่าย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 ไม่ให้ดูหน่อย ว้าว ไหนได้ถุงเยอะไหมใส่ถุงนี่เปิดถุงให้ดู โอ้ยได้แกงหนึ่งเนี่ยหาแค่บริเวณ หน้าปากสวนเราเนี่ย เนี่ย เต็มเลยค่ะเนี่ย เนี่ยดูแค่นี้ เออเนี่ยดูเต็มเลยนะเยอะเลยเนี่ยได้ประมาณกิโลครึ่งแล้วเนี่ยได้ไหมนี่
ได้อะ
สองโลเกือบสองโลเนาะ
น้ำหนัก
เนี่ยสวนเรา อุดมสมบูรณ์ค่ะ สวนหรรษาฟาร์ม นี่สวนเราค่ะ กำลังสร้างบ้านอยู่ ไปละค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้บ๊ายบาย